สวัสดีพวกเราที่รักทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรพลนวพล Miracle mind Abundance ดินแดน ที่จะทำให้คุณ รู้สึก ผ่อนคลาย ดินแดนที่จะทำให้คุณรู้สึก ถึงความตระหนักรู้ ในจิตใจและจิตวิญญาณ ช่วงเวลาที่เรา ได้อยู่กับ ความรู้สึก ที่เราได้สัมผัส กับ ยามรุ่งอรุณ ช่วงเวลาของยามเช้า ที่เราได้ยินเสียงไก่ขันบ้างได้ยินเสียงนกร้อง ได้ยินเสียง ของลมหายใจ ของตัวเราเองที่เรากำลังอยู่กับตัวเอง เป็นความรู้สึกสบายเบาเป็นความรู้สึกที่เราตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะ ขอบคุณวันเวลาที่ดี ขอบคุณช่วงเวลาที่ดีของเรา ที่เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมและงดงาม งดงามในแบบของเรา เป็นในแบบที่เราเป็น เรารู้สึกได้ว่า เวลาที่เราพยายามที่จะ เหมือนใครเวลาที่เราพยายามที่จะ ทำให้ใครไม่ยอมรับ มันเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกถึงความอึดอัด ในจิตใจของเรา เมื่อเป็นเช่นนี้ เราจึงควรที่จะกลับมารู้สึกกับตัวเอง กลับมารู้สึกว่าเรามีคุณค่าและมีความหมาย อย่างน้อยก็มีความหมายกับตัวเราเองอย่างน้อยก็มีความหมาย ต่อคนที่ เขารักเรา หรือคนที่เรารู้สึก รักพวกเขาเหล่านั้น มันเป็นความรักที่มันไม่มีเงื่อนไข ไม่ใช่ความรักในแบบของหนุ่มสาวไม่ใช่ความรักในแบบของการครอบครอง แต่มันเป็นความรักที่มันกลั่นกรองจากหัวใจความรัก มันไม่มีอะไรอยู่ในนั้น มันมีแต่สิ่งดีๆมันมีแต่ความงดงามความรัก ที่เขาบอกว่ามันเป็นการให้ แต่ให้ในที่นี้ มันเป็นการให้ในแบบที่ เราได้ให้ออกไป ในขณะที่เราได้ให้ออกไปเราก็ได้รับ ในตอนที่เราให้ไปเรียบร้อยแล้ว ตอนที่เรารู้สึกถึงการเป็นผู้ให้ ให้เราจดจำไว้ว่า มือของผู้ให้ นั้นอยู่สูงกว่ามือของผู้รับ เสมอ ใจของผู้ให้ จึงเป็นใจที่อยู่สูง แต่ให้ในที่นี้ ให้เป็นความรักให้เป็นความเมตตาให้เป็นความกรุณา ให้เป็นความรู้สึกที่เราให้อภัย ให้อภัยกับความผิดพลาด กับความพลั้งเผลอ ไม่ว่าจะเป็นของเราเอง หรือไม่ว่าจะเป็นของใครก็ตาม เราไม่มีเวลาที่จะมานั่งเกลี้ยกล่อม หรือมานั่งโกรธมานั่งโทษใคร เพราะทุกช่วงเวลามันมีคุณค่ามันมีความหมาย ต่อการที่เราจะขับเคลื่อนชีวิต เป็นความรู้สึกที่เรากำลังดื่มด่ำกับตัวเราเองเป็นความรู้สึกที่เรากำลังดื่มด่ำกับชีวิตเป็นความรู้สึกที่เรากำลังสัมผัสกับธรรมชาติ สายลมท้องฟ้าแสงแดด ยามรุ่งอรุณ ที่ทำให้เรารู้สึกถึงความอบอุ่น ปุยเมฆที่ ล่องลอยหรือแม้กระทั่งสายฝน ที่หล่นพรำเสียงฟ้า ก้องคำรามในช่วงเวลาที่ฝนตก ที่จะสลายความรู้สึก นึกคิดที่ทำให้เราติดกับ ในที่นี้ก็คือติดกับอยู่กับอารมณ์ ติดกับอยู่กับความไม่เข้าใจ ติดกับอยู่กับความรู้สึกว่า ชีวิต มันทำไมถึง ได้ซับซ้อน ในความจริงสูงสุดแล้วนั้น ชีวิต ไม่ใช่ความซับซ้อน แต่ชีวิตคือความสวยงาม เรามีชีวิตเพื่อที่จะใช้ชีวิต อย่างประเสริฐและล้ำเลิศ อยู่บนโลก หรือดาวเคราะห์สีน้ำเงิน ที่เต็มไปด้วย หัวใจแห่งความรัก หัวใจแห่งความกรุณา หัวใจ ที่เข้าถึงพุทธสภาวะ หัวใจแห่งพุทธะ หัวใจแห่งพระเจ้าหัวใจแห่งจักรวาล ที่ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีขีดขอบไร้ขีดจำกัด เป็นความรู้สึกนั้นเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกกับตัวเราเองจริงๆรู้สึกกับตัวเราเองได้ รู้สึกกับตัวเองได้ในลักษณะที่ เรียกได้ว่า มันเบา มันรู้สึกได้ถึงความเบารู้สึกได้ถึงความโล่งโปร่งเบาสบาย เป็นความรู้สึกนั้น ยามรุ่งอรุณรุ่งอรุณของวันใหม่ ที่เราจะบอกกับตัวเราเองว่าเราโชคดีจังหนอ โชคดีแท้หนอ ที่เราได้ใช้ชีวิต ที่เราได้สัมผัส อุ่นไอของชีวิตของจิตวิญญาณ ได้สัมผัสไออุ่นของโลกใบนี้ได้สัมผัสไออุ่น ที่เปรียบเสมือนกับความรัก ที่เราไว้วางใจ ไว้วางใจในความรักไว้วางใจในหัวใจดวงนี้ เป็นหัวใจที่ มันไม่พยายามทำให้ใครมาเห็นใจ ไม่พยายามที่จะทำให้ใคร ทำให้เรามีความสุข แต่เรามีความสุข ด้วยตัวเราเอง เป็นความสุขที่เรา ได้รับจากโลกใบนี้ในทุกๆวัน ได้รับผ่านลมหายใจของเรา ได้รับผ่านการก้าวเดินของเรา ใช้ชีวิตอย่างปกติสุข ปกติสุขก็คือ เป็นชีวิต ที่ ไม่ใช่ความคิด ในเชิงจะไปเปรียบเทียบตัวเองกับใคร หรือ ให้ใครมาเปรียบเทียบตัวเราเอง หยุดที่จะ ฟังเสียงของตัวเองมากขึ้น หยุดที่จะ ฟังเสียงของหัวใจของเรา ฟังเสียงของหัวใจฟังอย่างไร เสียงของหัวใจก็ฟังจากความรู้สึก เรารู้สึกอย่างไร นั่นแหละคือสิ่งที่ หัวใจกำลังบอกเรา เพราะฉะนั้นขอให้เราเข้าถึงความรู้สึกที่เรา ไม่ไขว้เขวเราไม่สับสน เราไม่ไป คิดวนๆซ้ำๆกับเรื่องเดิมๆถึงแม้ว่ามันจะมีความคิดในแบบเดิมมาบ้าง ก็ปล่อยความคิดให้มันทำงานของมันไป แต่เราไม่เอาใจไปเกาะมันไม่เอาใจไปยึด ปล่อยมันไปปล่อยความคิดเหล่านั้นที่ไม่ยังประโยชน์ ให้กับตัวเราเองปล่อยให้มันไหลเลื่อนเคลื่อนไปตามธรรมชาติ ของกระบวนการของทางความคิด ความรับรู้ความรู้สึก ปล่อยให้มันเป็นไปในแบบนั้น เพื่อให้เราที่จะมีเวลาเปิดรับสิ่งดีๆในยามรุ่งอรุณ ในวันใหม่ วันใหม่ที่เต็มไปด้วยความ สบายเบาวันใหม่ที่เต็มไปด้วย ความรู้สึกไหลลื่น อยู่ในโฟลว์ที่เป็นโฟลว์ของ จักรวาล อยู่ในโฟลว์ที่เรียกว่า life flow ชีวิตมันไหลเลื่อน เคลื่อนไปยังไม่มีที่สิ้นสุดยังไม่มีประมาณ เราเพียงแค่ มาสัมผัสประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์ และที่สุดแล้วจิตวิญญาณตรงนี้ ก็ต้องมีประสบการณ์ที่มันคู่ควร ที่มันคู่ควร กับสภาวะจิตสภาวะใจ หากเรารู้สึกว่า การอยู่ใน ร่างสังขารของความเป็นมนุษย์ ทำให้เราต้องมีความรักมีความเกลียด มีความโกรธมีอารมณ์ต่างๆเข้ามาครอบงำอยู่อย่างมากมาย ก็ให้เราวาง สภาวะต่างๆเหล่านั้น และให้รู้สึกกับตัวเองว่า ชาตินี้ก็อาจจะเป็นชาติภพสุดท้าย ที่จะมาใช้ชีวิต ในรูปแบบของความเป็นมนุษย์ ในรูปแบบของความเป็นมนุษย์ ที่ ต้องตรากตรำต้องทุกข์ทน หรือต้องรู้สึก ถึงความรู้สึกต่างๆนานา แต่ก่อนเราจะหลุดพ้น จากสภาวะแห่งความเป็นมนุษย์ เราจึงต้องยอมรับ ในความเป็นมนุษย์ของเราให้ได้เสียก่อน ยอมรับความเป็นมนุษย์ว่ามนุษย์นั้นมันมีทวิภาวะมันมีสองสิ่งมันมีสองฟาก ที่มันเข้ามา เพื่อให้เราพิจารณาว่าเราจะ จัดการ กับความรู้สึกเหล่านั้นอย่างไร และก็แน่นอนว่าความคิดดี ความคิดดีๆก็จะนำพาเราออกจากเส้นทางที่เราไม่ต้องการได้ เป็นคนที่ มี energy positive energy ที่มันไม่ใช่ negative ไม่ทำตัวให้เรารู้สึก ว่าตัวเราเองเป็นภาระของใคร หรือไม่แบกรับภาระของใคร มาไว้ในชีวิต มากจนเกินไป จนเกินที่เราจะรับไหว ชีวิตที่มันต้องสบายเบา ความสบายเบาคือการเป็นอิสระ ไม่ได้เป็นอิสระ จาก อะไรไหนอื่นแต่เป็นอิสระจากความคิด ความคิดที่มันคอยก่อกวน มันคอยชักชวนมันคอยเย้ายวน ให้เราต้อง หลงทางอยู่บ่อยๆมันก็คงไม่ดีนักถ้ามันเป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้น ก็ขอให้เราตระหนักรู้ด้วยตัวเราเอง ไตร่ตรองพิจารณา อย่างรอบคอบถ้วนถี่ ถึงวิถีทางที่เราต้องการจะใช้ ถึงความปรารถนาที่มันอยู่ในก้นบึ้งของจิตใจของจิตวิญญาณของเรา เพื่อที่เราจะก้าวกระโดดไปสู่ชีวิตที่ งดงาม และในความเป็นจริงนั้นเราก็เดินอยู่บนหนทางที่งดงามอยู่แล้ว การถ่ายทอดสัญญาณนี้ ยืนยันได้ว่า เราคือคนหนึ่ง ที่ปรารถนาที่จะ พบเส้นทางที่จะสว่างไสว ในขณะที่เราปรารถนาจะพบเส้นทาง ที่มันสว่างไสว <coughs> เส้นทางที่จะทำให้เราได้เข้าถึงความตระหนักรู้ได้เข้าถึงความเข้าใจ ที่เรารู้สึกว่าเรากำลังมองหาเส้นทางนั้นอยู่ในขณะที่เราหาเราก็เจอเส้นทางแล้ว เพราะคนที่หาคือใจจดจ่อไปเรียบร้อยแล้วหาหนทาง ก็เจอหนทางแต่ที่นี่สภาวะใจ ในตอนที่เราหาหนทางเนี่ยเป็นอย่างไร ใจมันรุ่มร้อน มันรีบร้อน ในการเร่งตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า ก็ต้องมาพิจารณาตัวเองในขั้นนี้ ขั้นที่ลึกซึ้งที่สุด เพื่อให้เรามีความ ประณีตกับชีวิตมากขึ้น เราทุกคนก็อยากที่จะได้รับการยกระดับ อยากเป็นลูกรักจักรวาล อยากประสบความสำเร็จ มากมายก่ายกองแต่หารู้ไหมว่า ชีวิตที่ขับเคลื่อนมาจนถึงวันนี้ ก็เป็นชีวิตที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว เพียงแต่เราต้องการความสำเร็จที่มันมากขึ้น นั่นหมายความว่าจิตใจของเรานั้น ต้องการที่จะทำให้มันดีขึ้นและก็ดีขึ้นในทุกๆวัน อยากให้ชีวิตมันดีขึ้น แต่ในขณะที่มันดีขึ้นก็ต้องดีขึ้นในแบบที่มันไม่กดดันตัวเองนะ ไม่มากดดันตัวเองมากจนเกินไปไม่เร่งตัวเองมากจนเกินไป ที่จะไปมองคนอื่นว่าเขาไปไกลขนาดนู้นแล้วเรายังอยู่แค่นี้อยู่เลย ไม่ใช่เวลา แล้วก็ไม่ควรเสียเวลาไปกับการเปรียบเทียบ ตัวเองกับสิ่งเหล่านี้ หรือผู้คนเหล่านั้น ตัวเราก็คือตัวเรา นะทำอย่างไร ขับเคลื่อนอย่างไร คือสิ่งที่เราจะต้องคอนเน็กกับตัวเราเอง ต้องเชื่อมต่อกับความปรารถนา ที่มันอยู่ก้นบึ้งในจิตใจในจิตวิญญาณของเราต่างหาก เพื่อให้เราได้ก้าวกระโดด ไปสู่ชีวิตที่มัน เบิกบาน ก่อนที่เราจะเปิดรับสิ่งดีๆ เราก็คงจะต้อง เอาน้ำดีไล่น้ำเสียออกไปให้หมด นะ หรือเทน้ำเก่าทิ้งเพื่อเติมน้ำใหม่ ที่มันสะอาดกว่า ที่มันดีกว่า บางทีเราก็ เป็นน้ำเต็มแก้วเติมอะไรไม่ได้ มันเต็มไปด้วยอีโก้ มันเต็มไปด้วยอัตตา เนี่ยปัญญาญาณ ใหม่ๆก็แทรกซึมเข้ามาไม่ได้ ไหลลินเข้ามาไม่ได้ นะ และครูก็เชื่อว่าเราคงไม่ใช่ น้ำที่เต็มแก้วหรอก ถ้าเราเป็นน้ำที่เต็มแก้วเราคงไม่ฟังการถ่ายทอดสัญญาณในครั้งนี้ แน่นอน ก็ขอให้เราได้รับรู้เถิดว่าเราโชคดีเหลือเกินที่ได้รับรู้การสื่อสารจากจักรวาลถึงจิตใจของเราถึงจิตวิญญาณของเรา ที่เราจะเปิดรับสิ่งดีๆอยู่ใน vibration ที่มันเป็น high vibration เป็นคนที่มี energy แบบ positive energy เป็นคนที่คิดบวกตลอดเวลา ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใดก็เป็นนักพลิกสถานการณ์ตัวยง จากด้านที่มัน เทาๆก็เป็นด้านที่มันสว่างจ้า เป็นเช่นนั้น เมื่อเราเป็นคนที่ คิดบวก เป็นคนที่มี energy ด้านบวก แน่นอนว่า ชีวิตเราจะได้รับแต่สิ่งดีๆเพราะว่าเราเปิดรับแต่สิ่งดีๆสิ่งที่มันงดงาม สิ่งที่มันประเสริฐสิ่งที่มันจะลงใจ เป็นคนที่สร้างสรรค์ ชีวิตประดิษฐ์ประดอยชีวิตด้วยความประณีต ด้วยความละเอียดอ่อนน้อม เป็นเช่นนั้น หัวใจที่มันเต็มไปด้วยหัวใจของพรหม พรหมวิหารสี่ มีความรักเมตตากรุณา มีความมุทิตายินดี มีความอุเบกขา คือการปล่อยวางปล่อยคือเป็นอิสระจากเรื่องนั้น วางก็คือ วางมันลงจริงๆนะ ไม่ไปหยิบไปฉวยมันกลับมาอีก ไม่ไปนึกถึงมันอีกไม่ไปให้ค่าในสิ่งที่เราไม่ต้องการ อะไรไม่ต้องการก็ไม่ต้องคิดถึงมัน ก็ขอย้ำกับพวกเราอีกครั้ง คิดถึงแต่เพียงสิ่งที่เราต้องการแต่มันเป็นความคิดถึงในรูปแบบที่ เราไม่ได้กดดันตัวเอง มันเป็นความคิดถึงที่เรารู้สึกเบา นะ เพียงเท่านี้ กระบวนการในการเปิดรับ สิ่งดีๆในระหว่างวัน ระหว่างการใช้ชีวิตระหว่างการมีลมหายใจอยู่บนโลกใบนี้ ก็คงเป็นสิ่งที่มันงดงาม ที่สุดแล้ว ครูก็ขอฝาก กับพวกเราไว้ ด้วยหัวใจของครู ที่ปรารถนาให้พวกเราทุกคน ที่ได้ยินการถ่ายทอดสัญญาณนี้ ได้เข้าถึงความรู้สึกที่มันเบิกบานได้เข้าถึงความรู้สึกที่มันใช้ชีวิตได้อย่างรื่นรม เพราะชีวิตมันน่าอภิรมย์ เพียงแค่เรามีเวลาที่จะสัมผัสสิ่งต่างๆเหล่านั้นรอบๆตัว ครูขอให้พวกเราทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิต ในวันใหม่นี้ ขอให้พวกเรา สัมผัสถึงความเบิกบานในหัวใจ <coughs> สัมผัสถึงความรู้สึกกระปรี้กระเปร่าและมีชีวิตชีวา เพื่อที่จะขับเคลื่อนตัวเอง อย่างไร้ขีดจำกัด ตลอดไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ